โครงการการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิถีเกษตรกรรม จังหวัดน่าน ดำเนินการโดยหน่วยปฏิบัติการวิจัยชนพื้นเมือง และทางเลือกการพัฒนา สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ตูบเราก็จะมีครับเนี่ยออระวังจระเข้อรวรรณ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาแนวทางการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับบริบทของชุมชนเกษตรกรรม
ไล่ เวียนเวียนนะ
ซึ่งจะส่งผลทำให้วิถีวัฒนธรรมเกษตรกรรมได้รับการยกระดับในแง่ของสิ่งที่มีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วม และสนับสนุนศักยภาพในการบริหารจัดการโดยชุมชน ผ่านกิจกรรมการรวมกลุ่มพัฒนาโปรแกรม กิจกรรมท่องเที่ยว การนำเสนอรูปแบบการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับวงจรการผลิตจริง
ฮินดู
การสื่อความหมายเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และเพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาคธุรกิจการท่องเที่ยวกับภาคเกษตรกรรม หาแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ที่จริงกาญจนา
ที่เชื่อมโยงกับวิถีเกษตร และการพัฒนาการท่องเที่ยวตลาดเฉพาะ
อันนี้จะเป็นแตงที่เราปลูกไว้
หรือ Niche Market Tourism
แล้วก็เอาไปเก็บศพๆ
และการท่องเที่ยวเครือข่าย หรือ Network Tourism
แล้วสุดท้ายคนเมือง